โอ้ทุกคนเหมือนว่างานเข้าแล้วนะครับ สื่อบอกว่าซาดิโอมาเน่ครับ สอวืดจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกปลายปีนี้ที่ประเทศกาตาร์นะครับโอ้โหงานใหญ่แล้วสำหรับทีมชาติเซเนกัลนะครับสื่ออย่างลีคูเป้ครับสื่อแดนน้ำหอมของฝรั่งเศส บอกว่าซาดิโอมาเน่ครับปีกณเดชน์ของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกจะไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง หลังมีอาการเจ็บล่าสุดนะครับเมื่อคืนครับซาดิโอมาเน่ครับต้องออกจากสนามระหว่างเกมถล่มเวนเดอร์เบรเมนนะครับหกประตูต่อหนึ่ง โอ้โหโดยเขาเนี่ยมีอาการเจ็บที่ขานะฮะ แล้วสื่อก็บอกว่าซาดิโอมาเน่จะไม่สามารถเดินทางไปกาตาร์ได้เพราะนี่เป็นอาการเจ็บบริเวณเส้นเอ็นและจะต้องพักยาวหลายสัปดาห์แล้ว โอ้งานหยาบแน่ๆนะครับ แล้วทางของกุนซือทีมชาติเซเนกัลอย่างอาลียูซิเซ่นะครับจะประกาศรายชื่อนักเตะที่เดินทางไปเวิลด์คัพวันศุกร์นี้แล้ว ก่อนหน้านี้ครับต้องบอกสตาฟของเสือใต้ไบเยิร์นเนี่ยยืนยันว่าเป็นอาการเจ็บที่ไม่หนัก และจะส่งนักเตะเข้ารับการเอ็กซเรย์อาการอีกครั้งหนึ่งแถมไม่พอครับทางของดิโน่ท็อปโมเลอร์นะครับผู้ช่วยโค้ชไบเยิร์นเนี่ยบอกหลังจบเกมเมื่อคืนเขาก็บอกว่า ซาดิโอมาเน่โดนชนเข้าที่ขาซึ่งทำให้มีอาการเจ็บปวดไม่มีอะไรร้ายแรงการไปเล่นฟุตบอลโลกของเขาไม่น่าจะเสี่ยงอะไรเขาพูดแค่นี้นะครับต้องตามแล้วนะครับเรื่องนี้เพราะว่าทีมชาติเซเนกัลขาดเขาไม่ได้จริงๆนะครับ โอ้เสียหายหนักเลยนะถ้าซาดิโอมาเน่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลกนะฮะ ต้องมารอดูอาการว่าจะเป็นยังไงนะครับยิ่งซิเซ่จะประกาศรายชื่อที่จะไปวันศุกร์นี้แล้ว งานใหญ่เรื่องใหญ่แล้วสำหรับทีมชาติเซเนกัลมีปัญหามีผลกระทบแน่ๆถ้าไม่มีซาดิโอมาเน่นะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม